สหรัฐไม่ใช่แค่ไม่เอากับยูเครนแล้วนะไม่เอากับนาโต้ด้วยทรัมป์ก็พูดชัดเจนว่านาโต้เนี่ยเอาเปรียบเราตัวเองเนี่ยนะไม่ต้องลงทุนลงทุนแค่นิดๆหน่อยๆประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบของ จี ดี พี ทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันเขียนไว้ว่าต้อง สองเปอร์เซ็นต์ แต่สหรัฐเนี่ยโอ้โหลงไปตั้งเยอะดังนั้นเนี่ยสหรัฐก็บอกไม่เอาละผมคิดว่ารัสเซียเนี่ยเขาอยากจะได้แค่อิทธิพลมีความเป็นไปได้ว่าเยอรมันจะเปลี่ยนท่าทีมากขึ้นจากเดิมที่ไม่เอารัสเซียเลยถ้ากดรัสเซียโอเครัสเซียเสียจริงแต่อเมริกาเขาเสียพี่
จาก เออ
เพราะอเมริกาผลิตน้ำมันเยอะกว่ารัสเซียอีกถ้าน้ำมันลงเนี่ยใครเสียอเมริกาแล้วอยู่ตรงนี้ระดับเนี้ยดีที่สุดครับอเมริกา win รัสเซียก็ไม่ถึงกับ win ซาอุก็ไม่ถึงกับ win แต่ซาอุพอใจแล้วกันถ้าไทยอยากจะลดความเสี่ยงจากการถูกคุณคุณทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีสินค้าหลายตัวของเราเนี่ยเราไปคิดเขาแพงกว่าเขาคิดเรา <laughs> แปลว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาคิดเท่ากันนะเราจะโดนภาษีขึ้นครับ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่หมูอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราอยากจะคุยกันที่ว่าเป็นสงครามนะฮะพี่หมูอาจจะไม่ค่อยชอบสงคราม แต่ว่า
ไม่ชอบ
ขอขอคุยขอคุย ในแง่ธุรกิจ
<laughs> ครับ
สงครามยูเครนนี่มันมีผลกับธุรกิจเหมือนกันนะฮะในลักษณะของสหรัฐอเมริกาต้องการยูเครนมาเนี่ยใช้หนี้ ยูเครนตอนนี้ใช้มีมีหนี้เป็นแสนล้าน ผมไม่ทราบหนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าหนี้ตัวนี้เนี่ยเขาทรัมป์บอกว่าอยากจะให้ยูเครนใช้โดยใช้แร่ธาตุในประเทศยูเครนเนี่ยเอามาคืนหนี้สหรัฐ อันนี้เป็นไปได้ไหมครับ
ตอบก่อนว่าเป็นไปได้
ครับ
อันนี้ให้ตัวเลขนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าสหรัฐเนี่ยอ้างว่า อ้างว่านะครับตัวเองเนี่ย ให้เงินยูเครนไปแล้ว สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะอันนี้คือสหรัฐพูดทรัมป์พูด แต่นะครับเซเลนสกี้บอกไม่ใช่ คุณให้ผมมาแค่ แสนเจ็ดหมื่นเอง
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออหายไปครึ่งหนึ่งแต่นะครับแต่แต่ถ้าเราไปติดตามข่าวเลยนะเซเลนสกี้บอกเอ้ยผมมาได้แค่ครึ่งเดียวเองเจ็ดหมื่นกว่า <laughs> อีกที่เหลืออีกประมาณแสนหนึ่งอ่ะไม่รู้ไปไหน
เอา
อันนี้เขาเซเลนสกี้ก็พูดนะครับ เขาบอกเนี่ยจริงๆอ่ะเขาติดเขาติดสหรัฐแค่เจ็ดหมื่นกว่าเอง
เออ
เนี่ยทรัมป์มาบอกเขาตั้งสามแสนกว่ามาเอามาจากไหน
เออ
บางตัวเลขบอกไปห้าแสนนู่นเลยพอบวกดอกเบี้ยเข้าไปอีกโอ้ไปนู่นเลยนะครับแล้วทรัมป์ก็บอกอ่ะจ่ายมายูเครนเอาที่ไหนจ่ายพี่
ครับ
ประเทศตอนนี้ล่มจมอยู่จะไปเอาที่ไหนจ่ายครับ
ครับ
สุดท้ายตอนนี้น่าน่าจะคุณคุณเซเลนสกี้น่าจะบินไปเซ็นแล้วมั้งอ่า
ได้เออเออเออมามา
ก็คือสรุปก็คือยอมครับยอมให้สัมปทานแร่ธาตุหายากยูเครนเนี่ยมันเป็นประเทศที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับว่า ประเทศใหญ่ ประชากรนี่จริงๆเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ <laughs> เพราะออกออกไปประเทศอื่นเต็ม
เออย้ายไปเยอะ
หลายประมาณ เจ็ดแปด ล้านแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่ยี่สิบกว่าล้านนะถ้าผมจำไม่ผิดและที่สำคัญคือเคยเป็นประเทศที่ปลูกข้าวสาลีส่งออกมากของยุโรปเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปเลย แล้วก็มีแร่ธาตุหายากมีถ่านหินมีอะไรมีเต็มไปหมดเลยนะฮะมีท่อก๊าซที่เราเคยได้ยินนะครับแต่ตอนนี้ หายหมดครับ เพราะว่าประเทศเป็นสงครามก็ไม่ได้ผลิต นะฮะแล้วก็ที่สหรัฐบอกว่าจะทวงแร่ธาตุหายากเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้ แต่ยาก ต้องเรียกว่าเป็นไปได้แต่ยาก อ่าไม่ใช่ยากแต่เป็นไปได้ แปลว่าอะไรครับ ถ้าเป็นไปได้แต่ยากแปลว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้น น้อยครับทำไมรู้ไหมฮะเพราะว่าแร่ธาตุหายากทุกวันนี้ของยูเครนเนี่ยมันดันไปอยู่ในดอนบาสครับ มันดันไปอยู่ในดินแดนที่ รัสเซียยึดครอง <laughs> เอาง่ายๆ คือประดานตอนนี้มันไปอยู่ใต้เท้ารัสเซียคำถามคือรัสเซียจะให้สหรัฐไหมนี่คือคำถาม ผมว่าไม่มีทางยาก
มันหมายความว่าเขาเขาสัมปทานในเขตดอนบัสเนี่ยก็ต้องไปคุยกับรัสเซียอยู่ดี
ใช่ เพราะว่ารัสเซียยึดไว้ ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยรัสเซียเขาบอกว่าอ่ะอันเนี้ยคนพูดรัสเซียเยอะเชื้อสายรัสเซียเยอะ นั่นคือในหนึ่งนะครับ แต่อีกในหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือ ไอ้สองในครับหรือหนึ่งมันติดกับรัสเซีย
ครับ
มันก็เหมือนชายแดนเนาะ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือมันมีแร่ธาตุเยอะมากเลยครับตรงนั้น
อืมอืม
มีแร่ธาตุมีพลังงานมีมหาศาล เอาตรงๆนะฮะ ประเทศยูเครนใหญ่ก็จริงนะครับ
อืม
แต่ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ถูกยึดไปแล้วเนี่ย
อืม
มีแร่ธาตุมีพลังงานเนี่ยเพราะผมยังไม่ผิดประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
อ๋อ
ไอ้ที่เหลือเนี่ยพื้นที่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันแปลว่าที่ยูเครนถูกยึดไปเนี่ยมันคือ กล่องเงินกล่องทองถูกไหมฮะแล้วไอ้ไอ้เรื่องโดยเฉพาะรวมทั้งด้วยรวมทั้งแร่ธาตุหายาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในในทางปฏิบัติคือโอเคอ่าผมให้สัมปทานทรัมป์ไปในดินแดนนี้ แต่คำถามคือทรัมป์ก็ต้องไปคุยกับรัสเซียว่าอ้าวเฮ้ยคุณจะถอนไหม
อืม
คือถ้าพูดง่ายๆถ้ารัสเซียไม่ถอนทัพออกจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ
อืม
สิ่งที่ทำได้ไปก็จิ๊บจอยครับ
ก็คือปริมาณมันก็อาจจะไม่มากนัก
ไม่มากครับเพราะว่า
อืม
มันดันไปอยู่ในดินแดนตรงนี้เยอะ
แต่เขายังไม่ได้สำรวจแท้แท้จริงอาจจะอาจจะต้องมีอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เราก็มันไม่รู้
อาจจะมีมากกว่านี้แต่แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับว่าไอ้บริเวณที่ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าทางธรณีวิทยาเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่ามันมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ อ่าใช่ใช่
แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยมันมันไม่มีอะฮะ
มันเป็นการเกษตรไปอ่า
เออมันเป็นพวกเกษตรเกษตรอะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเมืองอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยากครับที่จะมีความเป็นไปได้ที่มันจะมีเยอะๆ
อ่า ก็สิ่งที่สิ่งที่ทรัมป์มุ่งหวังว่าจะมีรายได้จากการทดแทนหนี้สินเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะฮะแต่ผมมองยูเครนว่ายูเครนก็คงจะ มีเขาเรียกว่ามีความต้องการจะสันติภาพเหมือนกันก็คงจะตกลงกันได้ยูเครนก็คงจะจบสงครามนี้โดยเร็วเพราะว่าไม่มี หรือว่าพี่หมูคิดว่าสงครามมันจะยืดเยื้อต่อถ้าถ้ามองในแง่พี่หมูเนี่ย
มันคงไม่ยืดเยื้อแล้วพี่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสหรัฐตอนนี้พี่สังเกตนะสหรัฐไม่ใช่แค่
ครับ
ไม่ไม่เอากับยูเครนแล้วนะไม่เอากับนาโต้ด้วย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือตอนนี้นาโต้นาโต้นี่ไม่เอาเลยนะ
ครับ
ขนาดล่าสุดเนี่ยจะไปเจออะไรอะผู้นำของนาโต้ไม่ไปแล้วนะบอกยกเลิกไม่ไปละขี้เกียจไปละ
อะฮะ อะฮะ
คือพี่เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐไม่เอาใครแล้วนะ
ครับ
แล้วแล้วแทมก็พูดชัดเจนว่านาโต้เนี่ยเอาเปรียบเรา
อืม
ตัวเองเนี่ยนะไม่ต้องลงทุนลงทุนแค่นิดๆหน่อยๆประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบของ
อืม
จี ดี พี ทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันเขียนไว้ว่าต้อง สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นอย่างน้อยแต่สหรัฐเนี่ยโอ้โหลงไปตั้งเยอะดังนั้นเนี่ยสหรัฐก็บอกไม่เอาละ เลิก
อืม
คุณไปดูแลตัวคุณเอง
อืม
อ่าไม่ต้องมายุ่งกับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถามว่าถ้ารัสเซียยูเครนจะทู่ซีแล้วเหมือนกันนะ
อืม อืม
สู้ต่อคำถามคือหนึ่งเอาตังค์ที่ไหนสู้
อืม
เอาอาวุธที่ไหนสู้
อืม
อาจจะพอมีคนเหลือบ้างแต่ผมไปดูจำนวนคนนะพี่ ยูเครนเนี่ย ถ้าจะแบบระดมทหารใหม่นะ
ครับ
เหลือคนคนผู้ชายเนี่ยหักไปหักมาแล้วผมเอาเร็วๆกันเหลือไม่เกินหนึ่งล้านไม่เกินนะ
ครับ
แต่ไอ้หนึ่งล้านเนี่ยไม่รู้จริงๆยังเหลืออยู่เท่าไหร่ <laughs> แล้วนี่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะออกจากประเทศไปหลายล้านคนมาก
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่ายูเครนเนี่ย กำลังทหารก็ไม่ได้เหลือเยอะ อาวุธไม่มี
ครับ
เงินไม่มีผมถามว่าสงครามเนี่ยถ้าคุณไม่มีอาวุธไม่มีเงินคุณเลิกคุยฮะจบคุณมีคนเนี่ยไม่มีผลฮะ ใช้รบไม่ได้ครับ
ครับ
ดังนั้นผมก็บอกว่ายูเครนต้องจบครับ ต้องจบไม่ใช่ว่าอยากจบหรือเปล่าแต่ว่าต้องจบครับจริงๆผมว่านะ เซเลนสกี้เนี่ยเขาไม่อยากจบ
ครับ
เพราะถ้าเขาจบเขารู้ว่า เขาอาจจะโดนจับขึ้นขึ้นศาลขึ้นคุกอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าพอเขาลงจากตำแหน่งผมจริงๆเนี่ยเซเลนสกี้เขาหมดวาระไปแล้วนะพี่
ครับ ครับ
แต่เขาไม่ยอมให้ เลือกตั้ง
อืม
เขาไม่ยอมเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาลงปุ๊บเนี่ย เดือดร้อน นอกจากว่าอะไรรู้ว่าเขาต้องหนี
ครับย้ายออก
หรือเขาขอ ไปอยู่อะไรรู้ลี้ภัยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ลี้ภัยไม่ได้นะผมว่าตอนนี้เขาเหนื่อย
ครับ
ผมว่าตอนนี้ก็คงไปเจรจากับทรัมป์บอกโอเคคุณอยากได้อะไรเอาไปเลยแต่ว่าขอให้ไอเนี่ยลี้ภัย
อืม อืม
ผมผมว่าอย่างนั้นนะเพราะไม่อย่างนั้นนะตัวเขาเนี่ยจะลำบาก
แน่นอนครับ คือเซเลนสกี้ก็ต้องย้ายออกแน่นอน เพราะอยู่ไปนี่สงสัยคนโดนโดน ยำแน่นอน เพราะเหตุผลก็คือเอ่อรัสเซียก็คงจะมีอิทธิพลต่อรัฐยูเครนมากขึ้น แล้วก็ประธานาธิบดีคนใหม่ก็น่าจะอยู่ในมือของรัสเซีย พี่หมูคิดไหมฮะว่าในลักษณะของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนาโต้เนี่ยก็ยังกลัวรัสเซียเป็นแบบ คล้ายๆแบบเป็นศัตรูเอ่อที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ในอนาคตเนี่ยสถานการณ์ยูเครนเนี่ยจะเปลี่ยนไปลักษณะว่า รัสเซียจะเข้ามาอิทธิพลหรือว่าจะ ก่อสงครามต่อไหมเข้าไปยึดยูเครนทั้งประเทศเลยแล้วก็เข้าไปในยุโรปเยอรมงเยอรมันเลยเนี่ย มันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นไหม
ผมคิดว่ารัสเซียเขาอาจจะไม่ทำไม่อยากทำขนาดนั้นดีกว่า
ครับ
ถ้าไม่จำเป็น
ครับ
สิ่งที่เขาอยากทำมากกว่าก็คืออิทธิพล
อืม
จริงๆแล้วถ้าเราไปดูยูเครนเนี่ยก่อนหน้าเซเลนสกี้นะครับ
ครับ
จะมีอีกคนหนึ่งแล้วก็ถอยหลังไปอีกคนหนึ่งที่ได้จากการเลือกตั้งแต่ถูกปฏิวัติสีส้ม
ครับ ครับ
นะฮะล้มเขาล้มปุ๊บคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ฝ่ายรัสเซีย
ครับ
ที่เขาถูกคนล้มก็เพราะว่าเขาอะบอกว่าไม่ให้ ยูเครนเข้า อี ยู
ครับ
แล้วก็สหรัฐก็เลย เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ อะไรพวกเนี้ยก็เลยจริงๆน่าจะมีอันนี้ด้วยนะพี่อะไรอะ
ครับ
ยู เอส เอ อะ
อืม
ยู เอส เอ อะไรนะส่งเงินมาแล้วก็ให้คนเนี่ยมา
อา อา
ก่อร่างการปฏิวัติ
เออ
ก็เลยเกิดการปฏิวัติสีส้ม
อืม
ก็เลยล้มคนนี้ไปแต่คนนี้เขามาจากการเลือกตั้งครับ
อืม
แล้วก็เกิดสุดท้ายก็เดินมาอยู่ที่คุณเซเลนสกี้แล้วก็มาวันเนี้ย
อืม
ที่ผมเล่าทั้งหมดก็เพราะว่า ผมคิดว่ารัสเซียเนี่ยเขาอยากจะได้แค่อิทธิพล
ครับ
สมมติอ่ะถ้าพี่เป็นผู้นำอ่ะพี่โอเคพี่เข้าข้างผมพี่ไม่ได้ทำอะไรที่ให้มันแบบ
ครับ
ผิดอ่ะแบบที่เซเลนสกี้ทำอ่ะบอกจะเข้าจะเข้านาโต้อย่างเดียวเลย
อืม อืม
อย่างเงี้ย เขาก็ ไม่อยากจะมาอะไรกับคุณเยอะ
ครับ
นะฮะเขาก็อาจจะช่วยเหลือขึ้นบ้างดูดูไปอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เยอรมันอย่างเงี้ย ผมว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนข้างแล้วเยอรมัน
ใช่ ๆ
โอลาฟเนี่ยคุณโอลาฟโชลเนี่ยไปแล้วนะ
ไปแล้ว อืม
วันนี้มีความเป็นไปได้ว่าเยอรมันจะเปลี่ยนท่าทีมากขึ้น
จาก
จากเดิมที่ไม่เอารัสเซียเลย
ใช่
ไม่เอาเลย
ใช่
ก็พูดภาษาง่ายๆก็คืออยู่ข้างเดียวกับ สหรัฐเลยตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้ อาจจะไม่ใช่เอาเป็นว่านะครับถ้าผมคิดว่าคนใหม่ผมยังไม่รู้ว่าคนใหม่เนี่ยเขาจะมาแนวไหนแต่ว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะมาแนวคล้ายๆกับคุณแองเจล่าเมอร์เคิล
ครับ
แองเจล่าเมอร์เคิลเนี่ยก็คือเอาครับแต่เอาแต่ประเทศเยอรมันครับ
ครับ
ไม่เอากับสหรัฐไม่เอารัสเซียเอาเฉพาะอะไรครับอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับรัฐเยอรมันเขาทำอันนี้คือคุณแองเจล่าเมอร์เคิลเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือคนใหม่ที่มาเนี่ยถ้าเขามองแบบนี้
ครับ
อะไรก็ตามที่ดีกับเยอรมันนะครับแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ แปลว่าต้อง จับกับรัสเซียเพราะอะไรครับเพราะรัสเซียให้พลังงานเราถูก รัสเซียให้ความมั่นคง รัสเซียก็อยู่ใกล้ๆเราแต่ไปทะเลาะกับเขาก็ไม่ work ถูกไหมฮะ ถ้าพี่สมมติแล้วกันนะครับพี่อาจจะไม่ค่อยถูกกับสหรัฐแต่สหรัฐเขาก็คงไม่ไม่มายกพลหรอกแต่สิ่งที่เยอรมันเนี่ย เอ่อต้องเรียกว่า เป็นห่วงดีกว่า คือเยอรมันไม่ได้มีกองทัพอะไรเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เยอรมันเนี่ยที่ผ่านมาเยอรมันกับญี่ปุ่นเหมือนกันอย่างหนึ่งครับสงครามโลกที่สองทั้งสองประเทศเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
ครับ
มากถึงขนาดที่อเมริกายังกลัวเลย
ครับ
แต่พอหลังจากสงครามโลกที่สอง ภาษาผมเรียกว่าถูกตอนเป็นขันทีเลยพี่
ย่อยยับ
<laughs> ในทางในทางทหารนะฮะเพราะว่า อเมริกาไปตั้งฐานทัพอะไรเต็มไปหมดเลยไปดูได้เลยนะครับอเมริกาเนี่ยฐานทัพเขาเนี่ย มากที่สุดเนี่ยมันอยู่ไม่กี่ประเทศเอง
ครับ
หนึ่งคือญี่ปุ่น
ครับ
สองคือเยอรมัน
ครับ
แล้วก็จะมีฟิลิปปินส์มีเกาหลีใต้
ครับ
มีอยู่เป็นไม่กี่ประเทศนะครับเพราะฉะนั้นบอกคุณได้ว่า วันนี้เยอรมันเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกันว่าอ่ะถ้าเขาไปอยู่กับรัสเซียเขาก็คงต้อง ประนีประนอมกับอเมริกาในระดับหนึ่งเนาะเพราะอเมริกาเขาตั้งฐานทัพไปเยอะไง
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะถามผมอ่ะผมคิดว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้อยากไปยึดหรอกเพราะยึดเนี่ยพี่คำถามคืออะไรเลยพี่ถ้าพี่ยึดมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้มา
ครับ
พี่ก็จะไป ทะเลาะกับคนอื่นหมดเลยอันที่หนึ่งอันที่สองที่หนักกว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหมฮะพี่ต้องใช้
อืม
ทรัพยากรพี่เวลาพี่ไปยึดอะไรเนี่ย พี่ต้องใช้คนเยอะมากนะไปนั่งเฝ้านั่งโอ้โห
ครับ
พี่รู้ไหมว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเยอรมันแพ้อย่างหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่าตัวเองอ่ะดันไปขยายวงเร็วเกินไป
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาพลาดก็คือไปบุกเซนต์ปีเตอร์เบิร์กตอนนั้นเขาเรียกว่าเอ่อตอนเรียกเขาเรียกตอนนั้นเขาเรียกสตาลินกราดใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แล้วประเทศรัสเซียพี่นึกภาพเลยมันใหญ่มากเลยพี่ยุบยึดไปเนี่ยเขาตายไปต้องรู้กี่แสนคนนะ
ครับ
ปัญหาก็คือว่า รัสเซียเขาก็รู้ว่าตัวเขาอะ ถ้าเกิดเขาลงมายึดอย่างเงี้ยเขาจะเอาคนที่ไหนมาเฝ้าเยอะแยะพี่
ครับ
มันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเขาเปิดจุดอ่อนผมว่าเขาไม่ทำหรอก สิ่งที่ผมเชื่อก็คือเขาจะมองว่าอิทธิพลคุยกันอ่าโอเคเยอรมันอ่าเรามา เกลียเซียกันเรามาทำการค้ากันเรามานู่นนี่นั่นกันแล้วคุณก็อย่ามาเป็นเดทกับผม ยูเครนก็อยากเข้า นาโต้ นี่แค่นี้หลักการเขาคือประมาณนี้เพราะจริงๆรัสเซียเนี่ยเขาต้องการประมาณนี้เลย แต่ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเดานะ
ครับ
เขาไม่คืน
ไม่คืน ก็เสียเงินลบมาตั้งกี่พันล้านกี่ล้านแสนล้าน
ผมว่าเขาไม่คืน ใช่เรื่องอะไรเขาจะมาคืนอย่างน้อยเขาก็บอกเอ้ยเนี่ยคืนผมมาอ่ะก็นี่ไงยึดที่นี่เลย
<laughs> กำไร เออได้แล้ว
แต่คำถามคืออ้าวมันก็จะไปซับทับซ้อนกับสหรัฐหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ไอ้อะไรนะแร่ธาตุหายากอ้าวมันก็มาอยู่กระจุกเดียวกัน
ครับ
อ้าวก็ต้องมาสู้กันหน่อยแต่ผมว่าใครได้เปรียบครับพี่
ครับ
ก็ต้องรัสเซียครับเพราะรัสเซีย
ก็อาจจะต่อรองกัน ต่อรอง
เพราะเพราะว่ารัสเซียเขานั่งทับอยู่อะพี่
เอ่อรัสเซียก็อาจจะรัสเซีย
พี่พี่จะยอมไหมอ่ะ
รัสเซียอาจจะบอกว่าเรื่องมาสัมปทานก็ได้ เอ่อเพราะว่าเขาเยอะแผ่นดินเขากว้างใหญ่
เออ ใช่ใช่
เขา rare earth เขามีเยอะ คือรัสเซียเองเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้หมายเรื่องแร่ธาตุเท่าไหร่หรอก ผมว่า rare earth rare earth อะไรในแผ่นดินเขาก็เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีการต่อรองกันเนาะรัสเซียเอ่อหมายความว่าปูตินกับทรัมป์ก็อาจจะก็ต้องมีประโยชน์ตอบต่างตอบแทนนั่นแหละก็คงจะคุยกันได้ แต่มองในภาพรวมของเอ่อนโยบายทรัมป์เนี่ยทรัมป์เนี่ยมีนโยบายค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อค้าหาเงินอ่ะ
ได้เลยครับ
หารายได้ใช่ไหมฮะคราวนี้อยากรู้ว่าถ้าในกรณีของทรัมป์เนี่ยทรัมป์เขาจะมองความสัมพันธ์รัสเซียยังไง เอ่อหมายความว่านโยบายเขาอาจจะต้องการแยกรัสเซียจากจีน เพื่อจะให้จีนอ่อนแอลงอ่านี่อาจจะเป็นนโยบายหนึ่งเนาะนโยบายสองคือเขากับรัสเซียเนี่ยเอ่อน่าจะมีความสัมพันธ์แบบไหนฮะพี่หมูคิดว่าเขาจะ กลับมาเป็นญาติดีกันหรือว่าเลิก sanction ไหมหรืออะไรมันมีผลต่อเศรษฐกิจมากนะฮะถ้าเกิดแลกเลิก sanction เนี่ยเรื่องใหญ่มากของรัสเซียทำให้รัสเซียฟื้นตัวเร็วได้มากเลยมีผลเป็นอย่างยิ่งพี่หมูคิดยังไงครับ
ผมว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์คล้ายๆกับจีนอย่างหนึ่งคือ ด้านหนึ่งนะครับก็เหมือนจะดี
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งก็ไม่ดีเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
พี่ดูสิเมื่อวานอยู่ดีๆแล้ววันก่อนอยู่ดีคุณทางก็บอกเอ้ยผมจะขึ้นภาษีจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ้าว
อืม
ตกลงคุณเป็นมิตรผมหรือเป็นศัตรูผมกันแน่เนี่ยชักงงแล้ว
อืม งง
อ่างงเหมือนกันครับถ้าพี่บอกว่าเอ้ยเราเลิก sanction รัสเซียเนี่ยไม่ได้หรอกครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะถ้าเลิกปุ๊บเดี๋ยวรัสเซียโอ้โหขึ้นมาปุ๊บคราวนี้
ใหญ่โต
กลายเป็นเหมือนกับอะไรฮะปล่อยปล่อยหมีให้แข็งแรงไม่ได้ครับ คือเขาอาจจะแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณพี่ไปเขาถ้าเกิดพญาอินทรีปล่อยเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่ ผมคิดว่าอย่างนี้ ด้านหนึ่งอ่ะยูเครนอ่ะนะโอเคนะ เราอย่าไม่รบแล้วนะอ่าเพราะจริงๆอเมริกาได้ไงพี่
ครับ
ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วนี่
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าปล่อย sanction ถามว่าอเมริกาได้อะไรพี่ ไม่ได้
อืม
แต่อเมริกาเสีย เพราะว่าไอ้นี่ขึ้นมา
อืม อืม
เขาไม่ทำหรอกครับ
อืม
เพราะพ่อค้าไม่ทำเพราะทำแล้วไม่ได้
อืมอืม อืม
แต่ดูเหมือนจะเสีย
อืม
ไม่ทำแต่ถ้าเกิดยูเครนอันนี้ทำ
อืม อืม อืม
อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ผมโอเค อย่างนาโต้อย่างนี้ทำเพราะอะไรครับ
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่
อ่าอย่างเงี้ยโอเคเขาทำเพราะฉะนั้นวิธีคิดของทรัมป์คือชัดง่าย
อืม
ๆ คือ อะไรที่ผมทำแล้วผมได้คุณก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าผมทำแล้วผมเสียหรือผมเสมอไม่ได้
อืม
แต่คุณได้
อืม
ไม่ทำ
อืม
นี่คือหลักการที่ของเขา พี่ลองสังเกตทุกอย่างที่เขาทำนะ
อืม
หรือถ้าเกิดจีนเนี้ย ถ้าผมไม่ได้แต่คุณเสีย ผมก็อาจจะทำอาจจะทำหลักการเขาคืออย่างนี้
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ เขาต้องการให้คนอื่นเนี่ยไม่มาท้าทายสหรัฐ และอเมริกาต้อง make America great again ครับ
อืม
นี่คือทรัมป์ฮะ
แล้วนี่สิ่งที่อยากจะถามพี่หมูต่อว่า ไอ้คำว่า make America Great Again เนี่ยมันมีความหมายค่อนข้างจะกว้างขวางเนาะคราวนี้เขาอาจจะมีข้อได้เปรียบจีนอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งพลังงาน
ใช่ครับ
สองคือเทคโนโลยีสามก็คือเรื่องการเงินสามเรื่องนี้ยังไงยังไงก็ชนะจีนอยู่แล้ว แล้วเป็นเจ้าโลกด้วย ผมก็เลยถามเจาะไปนิดนึงว่าถ้าในในมองในกรณีรัสเซีย รัสเซียเองเนี่ยมีมีน้ำมันนะเยอะเหมือนกันนะฮะเขาจะพยายามกดราคาน้ำมันเพื่อให้รัสเซียอ่อนแอหรือเปล่า หรือมันจะมีประโยชน์อะไรฮะถ้าเรามาน้ำมันราคาลดลงเยอะๆเหลือสี่สิบดอลลาร์อย่างเงี้ย
จริง ๆ อันนี้มันมันก็เหมือนเหมือนที่ผมบอกเกณฑ์นะพี่ ถ้ากดรัสเซียโอเครัสเซียเสียจริง แต่อเมริกาเขาเสียพี่
อ๋อ
เพราะอเมริกาผลิตน้ำมันเยอะกว่ารัสเซียอีก
<laughs>
<laughs> อเมริกาเนี่ยผลิตน้ำมัน ยี่สิบ กว่าล้านบาร์เรล รัสเซียผลิตแค่ เก้า ล้านกว่าบาร์เรล
ครับ
ผมถามพี่ว่าถ้าน้ำมันลงเนี่ยใครเสีย อเมริกา
เสียในแง่ของการที่รายได้น้อยลงจากการขายน้ำมันถูกไหมฮะ
คือเราจะมองว่าบริบทว่าอเมริกาแค่ส่งออกอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
เพราะพี่อย่าลืมว่าสมมุติแล้วกันนะครับพี่ ถ้าพี่เป็นผู้ผลิตในประเทศ พี่ได้ สี่สิบ เหรียญ
ครับ
พี่อาจจะเจ๊งก็ได้นะ
ก็เจ๊งเจ๊งอ่าจะเจ๊ง
ต้นทุนเขาสี่สิบกว่าเหรียญแต่ถ้าพี่ได้ เจ็ดสิบ เหรียญ เออ พี่กำไร เพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้มันแปลว่าเขาคงจะต้องทำยังไงก็ได้
ครับ
ให้อุตสาหกรรมพลังงานเขายิ่งใหญ่
อืม
ยิ่งใหญ่ยังไง แพงไปก็ไม่ดี
อืม
รัสเซียก็จะได้ด้วยแล้วแพงไปเนี่ยจริง
อืม
ๆ แล้วผู้ซื้อก็อาจจะมีปัญหา
เออเออเออ
ถูกไปก็เมื่อกี้ผมเล่าแล้ว ถูกไปก็อ้าว
อ่าขาดทุน
ผู้ผลิตก็ไม่ดี อาจจะเจ๊งอย่างนี้ก็ไม่ดีอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเชื่อเลยพี่สังเกตดู น้ำมันนะโดยเฉพาะอย่างดูเบรนท์ก็ได้เบรนท์เนี่ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบบวกลบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะพี่
อืม อืม อืมอืมอืม
หลายโอ้หลายปีแล้วนะ
ครับ
ทำไมมันอยู่ตรงนี้มานานสมัยก่อนเราจะเห็นนะน้ำมันเดี๋ยวแปดสิบเดี๋ยวร้อยหนึ่งเดี๋ยวหกสิบเดี๋ยวสี่สิบคำถามคือทำไมมันเปลี่ยน
ครับ ครับ
ก็เพราะว่า ถามผมนะ เพราะอเมริกาเป็นคนอยากจะให้มันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม อืม
แล้วอยู่ตรงนี้ระดับเนี้ยดีที่สุดครับ อเมริกา win รัสเซียก็ไม่ถึงกับ win
อืม
ถูกไหมฮะ ซาอุก็ไม่ถึงกับ win แต่ซาอุพอใจแล้วกันฉะนั้นถ้า สามสี่ ปาร์ตี้นี่เขา happy น้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มันก็ไม่ได้แพงเกินกว่าที่ผู้บริโภครับได้
ครับ
วันบริโภคทั้งหมดผมมองว่า ราคาน้ำมันอ่ะเจ็ดแปดสิบครับ ถ้าใครจะมองว่าน้ำมันสี่สิบผมว่าไม่เห็น แต่ถ้าใครใครใครกลัวว่าน้ำมันร้อยหนึ่งผมก็ว่าไม่เห็นครับ
อ๋อจะเข้าสู่เสถียรภาพมากเลยตอนนี้
มันเป็นเพราะว่ามันเป็นเกมที่ทั้งสามคนใหญ่และยักษ์ใหญ่สามคนเนี่ยพอใจไง โดยเฉพาะยักษ์อเมริกา ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าต่ำไปอ้าวก็อเมริกาก็ไม่ได้อีกโดนอีกเดือดร้อนใช่ไหมพี่ สูงไปก็ไม่ได้ คราวนี้คำถามคือถ้าอเมริกาคนเดียวก็ไม่ได้อีก ก็มีอีกสองเจ้า รัสเซียเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ happy ซาอุ happy ไหม happy ดังนั้นถ้าเกิดทั้งสามคน happy คนอื่นที่เหลือก็ไม่ได้มีผลเยอะแล้ว เพราะว่าเล็กนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร